สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องมักเด้า Channel จ้ามาวันนี้นะคะเพื่อนๆเราจะพาเพื่อนๆนะคะ มาชมรีวิวบ้านนะคะ บ้านทรงสไตล์โมเดิร์นนะคะ สวยโดดเด่นมากเลยนะคะเพื่อนๆซึ่งในราคางบ 500,000 บาทนะคะ รวมค่าช่างค่าวัสดุอุปกรณ์ คือค่าทุกอย่างเรียบร้อยเบ็ดเสร็จนะคะ พร้อมเข้าอยู่นะคะ ในงบที่ประมาณ 500,000 บาทนิดๆนะคะเพื่อนๆเพราะว่าตอนนี้นะคะก็ยังจะทำภายในบ้านนิดๆหน่อยๆนะคะ ตอนนี้บ้านนะคะได้ผ่านไปประมาณ 90% แล้วนะคะเหลือแค่ 10% นะคะเหลือเก็บรายละเอียดต่างๆของตัวบ้านนะคะ ซึ่งบ้านตัวนี้นะคะจะประกอบด้วยกันนะคะ มี 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ 1 ห้องโถง 1 ห้องครัว และจะเป็นบริเวณระเบียงนะคะ ซึ่งจะมีระเบียง 2 ด้านนะคะ จะมีระเบียงด้านหน้า และจะเป็นระเบียงด้านข้างของตัวบ้านนะคะ เอาไว้นั่งพักผ่อนหย่อนใจนะคะ ลักษณะก็จะเป็นแบบที่เพื่อนๆเห็นเลยนะคะ ลักษณะตัวบ้านนะคะจะทา เสานะคะจะเป็นสีเทาเข้มนะคะ ตัดตัวบ้านเป็นเทาอ่อนค่ะ ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะคะ ถือว่าสวยโดดเด่นสะดุดตามากเลยนะคะเพื่อนๆ ตัวนี้นะคะจะเป็นบริเวณด้านข้างของตัวบ้านนะคะ นี่ค่ะ ส่วนใครที่อยากได้แปลนบ้านนะคะ เราจะลงไว้ให้ท้ายคลิปวิดีโอนะคะ เพื่อนๆสามารถเอาไปใช้เป็นแบบอย่าง เอาไปเป็นแบบคร่าวๆได้นะคะ ส่วนใครที่ชอบแบบนี้นะคะ สามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้นะคะ และนี่ก็จะเป็นบริเวณด้านข้างของตัวบ้านค่ะ จะทาด้วยสีเทาอ่อนนะคะ ตัดขอบเทาเข้ม ถือว่าสวยดูดี ราคาแพงมากเลยนะคะเพื่อนๆ ต่อมานะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นบริเวณด้านหลังของตัวบ้านนะคะ นี่ค่ะนี่จะเป็นบริเวณของด้านหลังค่ะ เป็นไงคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆเดินชมรอบตัวบ้าน และจะพาเข้าไปชมภายในบ้านนะคะอันนี้ก็จะเป็นบริเวณของด้านหลังของตัวบ้านนะคะ ที่เพื่อนๆเห็นนะคะ ตัวนี้จะเป็นบริเวณด้านหลังนะคะ จะมีประตูนะคะ เปิดออกมาหลังบ้านนะคะ จะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะของหลังบ้านนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆนะคะ เข้ามาชมบริเวณภายในบ้านกันเลยนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นส่วนบริเวณของด้านข้างของอีกตัวบ้านของตัวบ้านอีกฝั่งหนึ่งนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ ถ้าเกิดมองจากด้านข้างอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ถือว่าสวยงามมากเลยนะคะเพื่อนๆ ต่อไปเราจะพาเพื่อนๆนะคะ เข้าชมด้านในกันค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะจะเป็นบริเวณ ระเบียงนั่งเล่นข้างบ้านนะคะ เพื่อนๆเนี่ยค่ะจะมีม้าพนักพิงนะคะ เอาไว้นั่งเล่นนะคะ เพื่อพักผ่อนนะคะ ในช่วงกลางวันนะคะ และเอาไว้รับแขกนะคะ ส่วนฝ้าจะเป็นฝ้าเรียบนะคะ ส่วนด้านของระเบียงข้างบ้านเนี่ยค่ะ ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะคะ ส่วนตัวนี้ค่ะจะเป็นบริเวณทางเข้าหน้าบ้านนะคะ จะเป็นระเบียงขนาดเล็กนะคะ นี่ค่ะ พอเดินเข้ามานะคะ ก็จะเจอเป็นระเบียงนะคะ นี่ค่ะ ลักษณะระเบียงของหน้าบ้านจะเป็นแบบนี้ค่ะ ฝ้าจะเป็นฝ้าเรียบนะคะ พอเดินเข้ามานะคะ ก็จะเจอเป็นห้องโถง1ห้องนะคะ เพื่อนๆ ห้องโถงลักษณะใหญ่เลยขนาดใหญ่เลยนะคะ ขนาดห้องโถงนะคะ3เมตรคูณ8เมตรค่ะ ปูพื้นด้วยกระเบื้อง60คูณ60นะคะ ภายในบ้านนะคะจะทาด้วยสีฟ้านะคะ ดูเย็นสบายตาค่ะ ส่วนฝ้าภายในบ้านนะคะ จะเป็นฝ้าหลุมนะคะ เพื่อนๆ ลักษณะจะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ จะมีหน้าต่างนะคะ ไว้คอยระบายอากาศนะคะ ถ้าเกิดเรามองจากด้านหลังของตัวบ้านลักษณะห้องจะเป็นแบบนี้ค่ะ เราจะพาเข้าชมห้องนอนนะคะไอ้นี่จะเป็นห้องนอนที่2นะคะเพื่อนๆ ซึ่งจะเป็นห้องนอนด้านในสุดนะคะ ห้องนอนตัวนี้นะคะ ขนาดอยู่ที่3เมตรคูณ3เมตรค่ะ นี่ค่ะ จะมีหน้าต่าง2บานนะคะ ภายในห้องนอนค่ะ ต่อมานะคะก็จะเจอเป็นห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำขนาด1เมตรคูณ2เมตรนะคะ เพื่อนๆ จะปูกระเบื้องนะคะ ปูพื้นกระเบื้องนะคะ จากพื้นนะคะ จนถึงฝ้าเพดานเลยนะคะ เพื่อทำความสะอาดได้ง่ายค่ะ นี่ค่ะ อันนี้คือมองจากด้านในของห้องน้ำออกมาด้านนอกนะคะ จะเป็นห้องน้ำลักษณะแบบนี้ค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะพาเข้าชมห้องนอนที่2นะคะ ห้องนอนตัวนี้ขนาด3เมตรคูณ5เมตรนะคะ ซึ่งเจ้าของบ้านนะคะทำเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ ตอนนี้กำลังทำอยู่นะคะ คาดว่าเบ็ดเสร็จน่าจะใช้เงินประมาณ 500,000 นิดๆนะคะ ต่อไปเราจะพาเข้าชมห้องครัวนะคะ ห้องครัวจะอยู่ตรงกับห้องนอนที่1นะคะ ห้องครัวขนาด3เมตรคูณ3เมตรค่ะ จะมีเคาน์เตอร์ครัวเป็นแบบนี้นะคะ ส่วนด้านนี้จะเป็นประตูเปิดออกหลังบ้านค่ะ